ไปนะ ไอ้หนังโห
ครับผม
เปิดตัวแรงมาก
พุ่ง พุ่งมากทะลุไปแล้ว
ครับ ก็ครับใช่ครับผมก็รู้สึกแบบ ดีใจอะครับผมจริงๆจริงๆเรื่องนี้มันเป็นหนังโรงเรื่องแรกของผมด้วยครับผมก็รู้สึกแบบมันมีความดีใจตื้นตันที่แบบมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแบบเราเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเห็นตัวเองในจอใหญ่แบบนี้แล้วก็มันกระแสตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support เราแล้วก็ ขอบคุณที่ทุกคนมา enjoy กับหนังเราขอบคุณที่ทุกคนชอบนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็ไปบอกต่อกันด้วยนะครับผมฝากแชร์ฝากไปดูกันอีกเยอะๆนะครับผม
ตอนแรกเราคิดว่ามันจะขนาดนี้ไหมคะแบบโหมันจะเร็วขนาดนี้
ตั้งแต่เปิดตัว
ไม่คิดจริงๆครับผมเรา ตอนแรกอ่ะเรามีความแบบเอ๊ะมันจะยังไงนะเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายพอปล่อยไปแล้วแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากเห็นคนมาเต็มโรงแล้วช่วง2-3วันที่ผ่านมาผมก็ไปทัวร์โรงหนังกับพี่ปิงอะไรอย่างเงี้ยแบบไปทุกๆโรงแล้วแบบความคึกคักอะไรอย่างเงี้ยของโรงหนังมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันแบบเยอะขึ้นมากอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกรู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดีดีใจมากๆครับผม
อย่างนี้ ได้คุยกับพี่โป๊ปพี่เบลล่าพี่เกลอย่างนี้บ้างไหมแบบแต่ละคนเขารู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออยังคือยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ซะทีเดียวครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอกันแบบนานๆจะๆจริงจริงๆสักทีแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะดีใจเหมือนกันครับผม
อย่างบรรยากาศมันเหมือนแบบว่ามีแบบผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยไปดูเราเซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ใช่ ซึ่งคือจริงๆตั้งแต่แรกสุดเลยครับผมพี่ปิงก็บอกเหมือนกันว่าแบบเขาอยากทำหนังที่มันเหมือนมันย้อนกลับไปในยุคที่ก่อนหน้านี้ครับผมก่อนที่ช่วงที่แบบทุกๆคนจะพาครอบครัวไปดูหนังด้วยกันแบบไปใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวแบบไปอยู่ในโรงหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอครั้งนี้มันออกมาได้จริงๆมันเหมือนว่ามันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เราเหมือนปลาบปลื้มใจภูมิใจมากๆที่เหมือนตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆมันแบบโอ้โหมันตื้นตันมากครับผม
เพราะคนก็มองว่าหนังเรื่องนี้ปลุกกระแสให้คนกล้าที่จะออกมาดูหนังไทยแล้วก็ปลุกกระแสให้กับหนังไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆดีใจมาก
พอ feedback มันดีอย่างเงี้ยแล้วก็คือติดใจอยากเล่นหนังอยากมาสายหนังอะไรอย่างเงี้ยเลยปะ
ๆเอาจริงๆผมชอบหนังตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมการแสดงในสายหนังมันเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากมันเป็นความฝันเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมแล้วแบบพอเรื่องนี้มันเป็นหนังโรงเรื่องแรกเราแล้วมันแบบมันกระแสตอบรับดีขนาดนี้มันตื้นตันมากจริงๆครับผมอย่างตอนนี้ผมไปดูไอ้รอบกาล่าครับผมแล้วเราเห็นแบบตอน end credit แล้วมันเป็นชื่อเราขึ้นมาแบบเป็นชื่อแรกๆผม
มันภูมิใจใช่ไหม
ใจมันมีความ
น้ำตาคลอเลยนะแบบผมไม่รู้ผมเป็นอะไรมันอยู่ดีมันมีอะไรกระแทกเข้ามาแบบ แล้วแบบเกือบไหลเลยแต่ว่าตอนนั้นแบบไม่ได้ไม่ได้เราแต่งหน้ามาอะไรอย่างนี้เออครับผมใช่
ยอดในใจถ้าแบบมันไป
ครับผม
เท่าไหร่
ได้ไกลสุดอยากเท่าไหร่ดีพันล้านไหม
พันล้านเลยไหม
คือแบบพี่ปิ๊งอ่ะเขาจะชอบบอกเราว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องไปหวังอะไรมากแต่ผมบอกเลย500 ล้านอย่างน้อย ผมขอเป็นคนพูดแทนผู้กำกับแล้วกันเพราะว่าพี่ผู้กำกับเขาจะแบบ
ทำตัว
เออเขาจะถ่อมตัวแต่ผมแบบผมว่า ขอให้ถึงสาธุครับสาธุเออ
ไปบนหรือเปล่า
ฮะ
ไปบนหรือเปล่า
เออไม่ได้มูอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบขอกับตัวเองไว้ขอให้ได้ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับผมช่วยๆกันก็แบบถ้าเกิดใครชอบบอกต่อแฮชแท็กหรือชวนเพื่อนๆชวนครอบครัวกันไปดูนะครับผมก็มันดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยก็เป็นหนังที่แบบสำหรับทุกทุกคนอยู่แล้วแล้วก็คนที่ไม่เคยดูละครก็ดูรู้เรื่องแน่นอนอันนี้แบบ
เออ
confirm จากทุกๆคนที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้จริง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตายอินเสิร์ต
ๆขอบคุณครับ
เจอกันอีกทีตอน500
ลูก
ล้านไง
โอ้สาธุครับ
300 ล้านก็ไปเจอ
ไอ้ก็เมื่อเลย
สาธุครับ
แล้ว